สวัสดีเด้อพี่น้อง FC พี่น้องปองปายสุขุสุขคนผู้ติดตาม สุดดาว VIP พี่น้อง ดาว VIP มาแล้วเมื่อวานก็มีปัญหาคือกันนะดาว VIP อัดจัดส่งแล้วแต่ว่าออกอากาศบ่ได้นะพี่น้องก็เลยเอาหลุดเลยเอาออกไป แต่ว่าบัดเบิ่งบัดมาออกได้สี่หลุดพุ่นแม่พี่น้อง น่าเสียดายคือหยังนี่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้มีแตก ทำไมมือมาดีมือมาดีๆนี่ต้องมีแตกนะพี่น้องมื้อวานนี่เขาซี่หลุดเลย แต่ว่ามีปัญหาทางด้าน YouTube ก็เลยเอาออกบ่ได้ ขัดข้องก็เลยเอา ออกไปเลยน่าจะสิเอาขึ้นไปมันก็ค่ำแล้วเอาขึ้นบ่ได้เลยบ่กู้ขึ้นให้เลย ปล่อยผ่านเลยนะพี่น้อง แต่ว่า มื้อนี้เพิ่นเป็น ลาวประตูไส้เพิ่นบ่มาเด้พี่น้องบัดนี้เปลี่ยนกันเป็นจังได ของลาวประตูไส้เพิ่นบ่เห็นออกอากาศมาเลยบ่ได้คำนวณพี่น้อง มื้ออื่นจังเบิ่งลาวประตูไส้มื้อนี้เบิ่ง ไอ้ดาว VIP แก้มือกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อวานบ่ได้เบิ่งมื้อนี้เบิ่งแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ แต่หัง เห็นที่ออกมาเขาซี่หลุดแล้วพี่น้องมื้อวานนี่โอ้ยมื้อเช้านี่ รอบดึกอะ บาดนี้สิเป็นตัวใดเอาพี่น้องไปนี่ก็ไปเบิ่ง ลาว VIP ต่อได้เลยพี่น้องเนาะ มาพี่น้องบ้านนี่ มาเบิ่งดาว VIP แก้มือว่านนี่เนาะพี่น้องเนาะแก้มือมือว่านนี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อมือว่านนี่ ขัดข้องทาง เทคนิคนี่แหละพี่น้องทาง YouTube เอาออกไปแล้วแต่หังไปบ่ผ่านน่ะก็เลยเอาคืน ได้ลบออกไป แต่ว่าบัดมาเบิ่งยามมื้อเช้า บัดมาเบิ่งยาม ไป ออกมาได้เขาซี่หลุดเลยพี่น้องโอ้น่าเสียดาย ปล่อยไปซี่เหล้าก็ได้ซี่หลุดพี่น้องบ่เป็นหยัง ก็ให้พี่น้องรู้จักว่าเขาอยู่หลุดใดก็แล้วพี่น้องเนาะมื้อวานนี่เสียดายนำอยู่ VIP วันที่15ตุลา2568มื้อเช้านี่พี่น้อง ที่เขาอยู่ไสก็สิบ่สู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะ สุดดาว VIP หลุดไป สุดดาวอเมริกา เด่นหาร่องหกเขาหาเลยพี่น้องได้หา3กับหา4ไหมพี่น้อง ได้สองหลุด ดาวโจน AI เด่นหกร่องเก่าเขาหกพี่น้องเลย8 6แล้วก็มาดาวสตาร์ เด่น ดาวสตาร์หลุดไปพี่น้องมาดาวโจร เด่น4ร่อง6เด่น4ร่อง3เขา4พี่น้องได้4 6หลุดพี่น้องเอาบานนี้มาเบิ่งเทียนมือว่านนี้เนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆ ที่ มีปัญหาทั้ง YouTube นี่แหละพี่น้อง YouTube ไปจังไดบุ เลยเอาเดี๋ยวลบออกเลย เดี๋ยวเอาออกไป เอามาเบิ่งมือนี่พี่น้อง ดาววีไอพี วันที่ 16 ตุลา 2568 จับคู่ 09 19 98 วิ่ง วิ่ง 98 98 วิ่ง 98 กลม 19 ล่อง 09 ล่อง คู่วิ่งเด่น เด่น 9 ล่อง 8 ดาวอเมริกา ดาว อเมริกา เม ริ กา อเมริกาจับคู่ อเมริกาจับคู่ 56 67 45 วิ่ง 67 6 7วิ่ง ล่อง กลม6 7ล่องหา6ล่อง4 5คู่วิ่ง เด่น6ล่อง7ดาวสตาร์ สตาร์ จับคู่08 23 19วิ่ง19 19วิ่ง19กลม23ล่อง08ล่อง คู่วิ่งเด่น1ล่องเก่า ดาวโจน ดาวโจนส์ นึกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย พอได้เขียนอยู่ดอกรอบนี้ อดเบิ่งลาลาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ จับคู่ 4 5 5 6 58 วิ่ง บ่ชัด บ่ชัดเลยพี่น้องเอ้ย สีจางละ เอา จบรอบนี้ละพี่น้อง เปลี่ยนใหม่ มาทางนี้ล่ะ มาทางนี้เขียน วิ่ง 58 58 วิ่ง 58 กลม 56 รอง 45 รอง คู่วิ่งเด่น 5 รอง 8 กลุ่ม 66 0 9 2 4 3 0 3 5 4 5 ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันนะพี่น้องเนาะ ของ ดาว VIP มือว่านนี่บ่ได้ออกแต่ว่าหังเห็นอยู่ว่า เขียนลงไปแล้วได้สี่รูดปุ่นพี่น้องแต่งออกบ่ได้มันขัดของเนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆเอามือนี้มือแตกพี่น้องมือเต็มๆมือล้นอีกละมือนี้เนาะ ดาว VIP รอบดึกมือนี้ละ16 ตุลา 2568จับคู่0 0 9 1 9 9 8วิ่ง98กลม98ล่อง09ล่อง19คู่วิ่งเด่น9ล่อง8ดาวอเมริกา56 67 45วิ่ง67กลม67ล่อง56ล่อง45คู่วิ่งเด่น6ล่อง7ดาวสตาร์08 23 19วิ่ง19กลม19ล่อง08ล่อง23คู่วิ่ง เด่น1ล่อง9ดาวโจร ดาวโจรจับคู่45 56 58วิ่ง58กลม58ล่อง45ล่อง56คู่วิ่งเด่น5ล่อง8เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ รอบเด็กนี่6 ทุ่มครึ่งไปนี่ พี่น้องโชคๆมันๆกันทุกคู่ทุกคนเงินให้น้องทองให้ไหลพี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พี่น้องครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข พบกันใหม่กับวันที่17ละพี่น้องบัดนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี